สี่คู่สี่ลีกในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางคัดเน้นทั้งหมดสี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเพราะว่าในเรื่องของแนวทางที่เราให้ไปเมื่อวานนี้นะครับก็พลาดเพียงแค่ตัวเดียวก็เสียดายเหมือนกันครับแต่ว่าแนวทางในกลุ่มของเราตัวบอลงานเราหรือจะเป็น วี พี ของเราก็ยังมาอีกเหมือนเดิมนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยในการใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มอย่าลืมนะครับผมหน้าช่องกันเลยนะแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เปิดหัวไปที่คู่แรกครับสำหรับบอลเดนมาร์กนะครับผมก็เป็นคู่ซอนเดอร์เจกี้ครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางลิงบี้นั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันครับ head to head สองเกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางซอนเดอร์เจกี้ครับที่ชนะไปได้ถึงสองเกมครับโดยการที่ชนะ สองศูนย์ และก็ หนึ่งศูนย์ นั่นเองเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะทางลิงบี้ไปได้ถึงสองประตูศูนย์เลยแต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางซอนเดอร์เจกี้เองในการแข่งขันมานะผมต้องบอกว่าย่ำแย่ครับแข่งขันมาแปดเกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่เสมอไปหกครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับผมสองเกมหลังสุดเนี่ยในศึกกระชับมิตรก็แพ้โคเปนเฮเกนครับหรือจะเป็นในเรื่องของบอลในลีกเนี่ยก็แพ้ชิลเคบอกไปฟอร์มโดยรวมก็ยังดูย่ำแย่อยู่แต่ถ้ามองกลับกันกับเรื่องของมาตรฐานเกมในบ้านนะครับผมกับการที่ก่อนที่จบฤดูกาลเนี่ยเขาแข่งขันมาทั้งหมดหกเกมหลังสุดเนี่ยเขาไม่แพ้ใครเลยนะเท่ากับว่าเกมในบ้านของเขาเองก็ดูมีมาตรฐานที่ดีมากๆครับกับการกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางลิงบี้เนี่ยถ้าให้มองในเรื่องฟอร์มโดยรวมก็ห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับที่เหลือแพ้ทั้งหมดฟอร์มโดยรวมย่ำแย่ครับและยิ่งในเรื่องของเกมในเยือนเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามครับเกมไปเยือนก็ยังอยู่ย่ำแย่อยู่เหมือนกันเท่ากับว่าโดยรวมแล้วครับลิงบี้ครับทั้งเกมไปเยือนเองหรือจะเป็นเกมโดยรวมเองก็ยังดูย่ำแย่ครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับซอนเดอร์จิกี้ครับที่มีเกมมาตรฐานในบ้านดีมากๆขนาดนี้ครับกระแสเปิดมาซอนเดอร์จิกี้ขอเพียงแค่ชนะหนึ่งประตูทุกอย่างดูจบดูสดใสครับนัดนี้ผมมั่นใจเลยว่าทางซอนเดอร์จิกี้ก็น่าจะผ่านไปได้แบบชิวๆครับตอนนี้ขอจิ้มไปที่ทางซอนเดอร์จิกี้ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนั่นเองเป็นคู่โบฮีเมียนครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางดันดาร์กนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับ head to head ก็บ่งบอกกันเลยนะครับผมในการแข่งขันมาแปดเกมหลังสุดเนี่ยมักจะเป็นเจ้าบ้านครับเจ้าบ้านไม่แพ้เลยนะครับผมก็เป็นเจ้าบ้านชนะไปถึงหกเกมครับเสมอกันไปสองเกมนั่นเองแต่ถ้ามองฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางโบฮีเมียนครับในการแข่งขันมาห้าเกมเนี่ยเพิ่งชนะนัดล่าสุดครับโดยการที่ชนะแชมร็อกโรเวอร์มาด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่ชนะใครเลยถึงหกเกมติดครับโดยการที่เสมอไปสามและแพ้ไปสามครับแต่ถ้ามองกับเกมในบ้านนะครับผมห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสามก็ยังดูแย่อยู่เหมือนเดิมแต่กับกันครับกับทางดันดาร์กการแข่งขันมาห้าเกมเนี่ยนะครับผมก็ชนะไปสองครับแพ้ไปสามโดยรวมแย่ครับและยิ่งเกมไปเยือนเนี่ยแพ้มาแล้วสามเกมติดนะครับผมแล้ววันนี้มาเจอทีมที่ความมั่นใจกำลังมาอย่างโบฮีเมียนครับแล้วก็เป็นเกมในบ้านสำหรับเขาด้วยนะครับผมกระแสเปิดมาโบฮีเมียนขอเพียงแค่ชนะทุกอย่างดูสดใสครับถึงกระแสจะไหลลงแต่ผมมั่นใจว่ามาตรฐานของโบฮีเมียนมันดูดีกว่าจริงๆนะนี่ขอมองไปที่ทางโบฮีเมียนอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับและไปดูคู่ที่สามครับที่ผมจัดให้เป็นบอลจูเบลีกนะครับผมเป็นบอลเบลเยียมนั่นเองนะเป็นคู่คลับบรูซครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางเมเชเลนนั่นเองคู่นี้เคยเจอกันครับนัดล่าสุดก็จบกันที่เสมอครับสองเกมหลังสุดไม่มีผลแพ้ชนะเลยแต่ มองในฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางคลับบูธเองในการแข่งขันกระชับมิตรมา ห้า เกมครับเขาไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่ชนะไป สอง เสมอไป สาม ครับแต่มามองนัดเปิดฤดูกาลแล้วผมอย่างบอลถ้วยเนี่ยเขาก็แพ้กับทางยูนิยงแซงกินลุนไป สอง ประตูหนึ่งนั่นเองแต่ถ้ามามองเรื่องของทีมเยือนอย่างทางเมชิเลนครับกระชับมิตรมา หก เกมครับชนะไป สาม ครับเสมอไป หนึ่ง แพ้ไป สอง ครับโดยรวมก็ไม่ได้แย่ครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดูดีซะด้วยนะครับผมแต่ถ้ามองกลับกันกับการที่ต้องมาเจอคลับบูธครับที่นัดแรกเขาเปิดสนามมาแพ้ไปแล้วนะครับผมถึงจะมีเรื่องของโปรแกรมของทางคลับบูธเนี่ยที่มันดูแน่นมากกว่าครับแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างคลับบูธครับที่มีมาตรฐานมีดีกรีทีมที่มันดูโดดเด่นมากกว่าทีมเยือนนะครับผมอย่างเมเชเลนเยอะมากๆครับและในกระแสเปิดมาบังคับชนะสองประตูถามสองประตูมีโอกาสไหมมีแน่นอนครับผมมั่นใจว่าทีมอย่างทางคลับบูธครับเกมในบ้านดูเหนียวแน่นครับจิ้มไปที่ทางคลับบูธอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับและไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลโรมาเนียนั่นเองครับเป็นคู่เซอัวบูคาเรสต์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางกาลาตินั่นเองคู่นี้นะครับผมเจอกันมาครั้งล่าสุดครับเป็นทางกาลาติบุกไปชนะเซอัวบูคาเรสต์มาได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์เลยแต่ในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางเซอัวบูคาเรสต์ครับในการแข่งขันมาทั้งหมด แปด เกมครับชนะไปถึงห้าเสมอไปสามโดยรวมถือว่าดูโดดเด่นมากครับโดยการนัดล่าสุดเนี่ยเขาเสมอกับมัคคาบี้เทลวิฟมานะครับผมแล้วก็โปรแกรมหน้าเนี่ยเขามีศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโดยการต้องไปเยือนเทลวิฟนะครับกับกันนะครับผมกับทีมเยือนอย่างทางกาลาติแล้วในการแข่งขันมา ห้า เกมชนะไป สี่ ครับเสมอไป หนึ่ง ฟอร์มโดยรวมดูโดดเด่นมากครับและในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับสเตอัวครับขอเพียงแค่ชนะหนึ่งประตูทุกอย่างโดยสดใสครับแต่เราก็ต้องยอมรับว่าทางสเตอัวครับเขาก็ต้อง rotation เพื่อไปเตะบอลยูโรปอยู่แล้วนะผมก็ไม่น่าใส่สุดใส่เต็มกันนัดนี้และกาลาติเองก็ฟอร์มดูโดดเด่นด้วยนะผมนัดนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างกาลาติบุกไปวันนี้ยังไงก็ไม่แพ้ให้กับทางเซอัวอย่างแน่นอนครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางกาลาติอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมด สี่ คู่ครับตัวแรกครับเลือกเชียร์ไปที่ทางซอนเดอร์เจกี้ครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ที่ทางโบฮีเมียนครับตัวที่สามครับเลือกเชียร์ที่ทางขับบูธครับและตัวสุดท้ายครับเลือกเชียร์ไปที่ทางกาลาตินั่นเองใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มของเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ